สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีข่าวดีมาฝากสำหรับคนที่กำลังวางแผนเที่ยวในประเทศ ปี 2568 กับมาตรการเที่ยวดีมีคืน ที่ช่วยให้คุณได้ลดหย่อนภาษีสูงสุดถึง 30,000 บาทเลยทีเดียว เริ่มกันที่ระยะเวลาใช้สิทธิค่ะ การใช้จ่ายเพื่อการเที่ยวในประเทศ สามารถเริ่มได้ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคม ถึง 15 ธันวาคม 2568 ซึ่งครอบคลุมทั้งจังหวัดเมืองหลักและเมืองรอง สิทธิประโยชน์ลดหย่อนภาษี บุคคลธรรมดาที่มีเงินได้ สามารถนำค่าใช้จ่ายในการเที่ยวภายในประเทศ มาหักลดหย่อนภาษี ตามจำนวนที่จ่ายจริง ไม่เกิน 20,000 บาท โดยรายละเอียดมีดังนี้ เที่ยวเมืองหลัก หักลดหย่อนภาษีได้ 1 เท่า สูงสุดไม่เกิน 20,000 บาท เที่ยวเมืองรอง หักลดหย่อนภาษีได้ 1.5 เท่า สูงสุดไม่เกิน 30,000 บาท ตัวอย่างการใช้สิทธิ ใช้จ่ายค่าโรงแรมและร้านอาหารในจังหวัดเมืองหลัก 20,000 บาท ลดหย่อนภาษีได้ 20,000 บาท ใช้จ่ายค่าโรงแรมและร้านอาหารในจังหวัดเมืองรอง 20,000 บาท ลดหย่อนภาษีได้ 30,000 บาท ที่พักและร้านอาหารที่สามารถใช้สิทธิ โรงแรม โฮมสเตย์ไทย ที่พักที่ไม่ใช่โรงแรม ค่าบริการร้านอาหารที่ชำระให้ผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม เอกสารสำคัญที่ต้องมีเพื่อใช้สิทธิ เที่ยวดีมีคืน ต้องเก็บเอกสารดังนี้ 1. จำนวน 10,000 บาทแรก ค่าที่พักหรือค่าบริการร้านอาหาร ต้องได้รับใบกำกับภาษีแบบเต็มรูป ทั้งแบบกระดาษหรืออิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-tax invoice 2. จำนวนไม่เกิน 10,000 บาทหลัง ค่าที่พักหรือค่าบริการร้านอาหาร ต้องได้รับใบกำกับภาษีแบบอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-tax invoice เท่านั้น สรุปแล้วค่ะสำหรับคนที่วางแผนเที่ยวในประเทศ ปี 2568 มาตรการเที่ยวดีมีคืน เป็นโอกาสดีที่คุณจะได้ทั้งเที่ยวสนุก และลดหย่อนภาษีได้สูงสุด 30,000 บาท เพียงแค่เลือกเที่ยวเมืองรอง หรือเมืองหลักตามแผนที่ชอบ และอย่าลืมเก็บใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบให้ครบถ้วน ทั้งแบบกระดาษและ e-tax invoice เพื่อใช้สิทธิได้เต็มจำนวน นอกจากนี้การเที่ยวเมืองรองยังได้สิทธิ์เพิ่มขึ้น 1.5 เท่า ทำให้ทริปสนุกของคุณคุ้มค่า และช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นไปพร้อมกัน ดังนั้นใครที่กำลังวางแผน